ก็แสดงความยินดีอย่างเป็นทางการนะฮะเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีกลาโหมแล้วใช่ไหมฮะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับก็เป็นภารกิจสั้นๆนะครับเพราะว่าก็ไปตามกรอบ ก็ต้องกลับไปสอนหนังสือครับชีวิตก็อย่างนี้ฮะคือเอาข้อมูลที่มารับตำแหน่งเนี่ยก็ต้องช่วยเอาความจริงข้อมูลในหลายด้านนะครับบางด้านที่บางทีฝ่ายความมั่นคงหรือฝ่ายกองทัพหรือแม้กระทั่งฝ่ายการเมืองที่ดูรับผิดชอบกองทัพที่ผ่านมาพูดแล้วสังคม ตั้งคำถามมีการตั้งแง่หรือมีอคติบ้าง ผมในฐานะว่านักวิชาการที่ศึกษาเรื่องพวกนี้นะครับถ้ารับรู้อะไรก็จะมาขยายแล้วก็มีเงื่อนไขก็บอกว่าตัวรัฐมนตรีท่านก็บอกว่าไม่ต้องมาแบกไม่ต้องมาอวยผมนะอาจารย์ถ้าบางทีน้ำหนักการ
อืม
อืม
พูดอะไรเนี่ยเต็มที่คืออาจารย์เป็นตัวของตัวเองแหละท่านก็พูดอย่างเงี้ยนะครับก็คือให้เกียรติแล้วก็ต้องเรียนคุณรัชพลคุณสุปันว่าก็
ครับ
รู้จักกับท่านมายาวนานไม่เคยนะครับเพิ่งมารู้จักกันปีนี้จริงๆว่ากันด้วยเรื่องข้อมูลนะครับถ้าจะ
อืม
อืม
บอกภูมิหลังเป็นอย่างนั้นไม่ใช่ฮะคือเอาละครอบครัวพื้นฐานผมทหารแต่ว่าตัวผมเองอ่ะไม่รู้จักกับท่านไม่เคยมาคุยกับท่านเพิ่งมาคุยกันปีนี้จริงๆนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องนั่นก็คือเรื่อง
อ๋อ
อืม
แฟกต์เอาข้อมูลก็คือหมายความว่าถ้าที่ผ่านมาทหารเขาก็มองว่าทหารพูดอะไรไปก็บอกว่าช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยปกป้องกันแต่ถ้าเป็นนักวิชาการมาพูดเนี่ยเ
อืม
ครับ
ชื่อไม่เชื่อก็อยู่ที่สังคมแหละแต่ก็ต้องใช้สติใช้ข้อมูลมาประมวลกันนะครับก็ผมก็แค่เอาข้อมูลมาขยายให้มันรู้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับประมาณนี้ครับ
ครับ อืมอืมอาจารย์มาสู่ประเด็นสำคัญไฮไลท์ในช่วงนี้ก็คงจะเป็นเรื่องกรณีที่เกิดขึ้นกับไอ้แก๊งสแกมเมอร์ของทางกัมพูชาซึ่งมันกลายเป็นทั้งสหรัฐ
ครับ
ครับ
อังกฤษก็ไปยึดทรัพย์ยึดคริปโตมูลค่า
ครับ
อืม
หลายแสนล้าน ทางฝั่งเกาหลีใต้ก็มีปัญหาคนของเขาเสียชีวิตจนเขาต้องลุยเข้าไปที่เกาหลีไปที่กัมพูชาแล้วเนี่ย
ครับ
หลายคนก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นโอกาสทองของไทยที่จะต้องยกระดับขึ้นมาอาจารย์มองเรื่องนี้ไงฮะ
ครับ ครับ คือบอลมันเข้าเท้าไม่ควรเลยเท้าไปคุณรัชพล
ฮะ
คุณสุปันคือนะฮะคือถ้าสมมติว่าขอให้ได้หวดนะฮะยิงเข้าไม่เข้ายิงชนคานก็ถือว่าได้ทำอ่ะ
อืม ครับ อืม
แต่ถ้าบอลเลยเท้าแล้วเดิน
อืม
ครับ
ดูเนี่ยเพราะว่าบางทีผู้จัดการทีมที่ชื่อว่าประชาชนอย่างเราก็ต้องเปลี่ยนตัวออกนะ นึกออกไหมครับคือถ้ามันมีหลายครั้งนี่คือจังหวะที่ดีมากนะครับแล้วก็คือไม่ควรจะสร้างภาวะอึมครึมก็ควรคงจะมีกระบวนการที่ชัดเจนมากขึ้นแต่หลายเรื่องหลายราวที่จะมาขยายให้ฟังว่าเมื่อวานเนี่ยผมว่าทุกคนก็อึดอัดใช่ไหมตอนนี้เมื่อวานก่อนนายกไปลาวท่านก็ไม่ค่อยอยากให้สัมภาษณ์
อืม อืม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 
ดูท่าทีดูอึดอัดอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ถามว่าจะคุยกับประธานาธิบดีเกาหลีใต้เรื่องสแกมเมอร์ไหมอะไรเงี้ยนะครับกลับมาก็มาดูโพสต์ใช่ไหมเกาหลีใต้เขาก็จะแพลตฟอร์ม pattern เลยว่าไทยกับเกาหลีใต้มีความสัมพันธ์กันดี
มีความสามารถอันดีตั้งแต่สมัยสงครามเกาหลีเลยนู่น
เท้า ความประวัติศาสตร์เป็น
ฮะ
pattern อย่างนั้นคือถ้าคุณรัชพลถามผมคุณสุปันถามผมว่าฝ่ายการเมืองของเราได้คุยกับทางเกาหลีใต้ไหมคุยแต่เกาหลีใต้เนี่ยเขาร้องขอนะครับว่า
ครับ
อย่าไปขยายอย่าไปพูดเรื่องนี้ ถามว่าทำไมหนึ่ง
อืม
อืมครับ
ปัญหาสแกมเมอร์เป็นปัญหาที่มันจี๊ดความรู้สึกนะครับคนเขามัน sensitive อ่อนไหวนะครับเหมือนเรื่องของเราเนี่ยถ้าเรื่องใครมาพูดเรื่องกัมพูชาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นความรู้สึกอย่างนั้นนะครับนั่นคือประการที่หนึ่งอย่าไปขยายความตรงนั้นแล้วเขาจะรู้สึกว่าเขาลำบากใจเพราะ ประการต่อมาก็คือ วัฒนธรรมทางการเมืองของเกาหลีเขาก็เชื่อมั่นว่า
อืม
รัฐบาลตัวเองมีประสิทธิภาพ
อืม
ถ้าไปร้องขอชาติอื่นนะครับเหมือนว่าเราด้อยเราสู้เขาไม่ได้ทำไมต
อื้ม
องพึ่งพาในความรู้สึกอันนี้ความเป็นชาตินิยมนะครับคนเกาหลีที่มีทัศนะต่อประเทศไทยในปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ผมคงไม่ขยายคุณรัชพลคุณพัฒน์คุณสุปันก็คงจะรู้ว่าสายตาเกาหลีที่
อ่า อ่า
ครับ
มองคนไทยปัจจุบันเป็นยังไงว่าทำไมต้องขอความร่วมมืออะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับทำ
อืม
อืม
เองไม่ได้เหรอดังนั้น
อืม
ฝ่ายการเมืองเกาหลีเนี่ยที่บอกส่งออกข่าวว่าจะส่งกองกำลังมาจากนู่น
อืม
อืม
นั่นนี่เนี่ยเข้ามาที่กัมพูชาและท้ายสุดเขาก็ส่งทีมคณะทำงานแล้วก็ผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศลำดับที่2ใช่ไหม
ฮะ
อืม
ที่มาพบกับคุณมาเน็ตเมื่อวานเนี่ยคือภาพมันต้อง
ครับ
action ภาพมันต้องมีประสิทธิภาพ
ฮะ อืม
ดังนั้นเราจึงไม่สามารถขยายความว่าเราพูดอะไรประเด็นอะไรได้บ้างนะครับเขาขอร้อง
อืม
ไม่ใช่ว่าเราไม่คุยนะครับแต่ห้ามลงเพราะว่า
ครับ
คุณรัชพลคุณสุปันก็รู้ว่าถ้ามีเพื่อนข่าวในสำนักพวกอย่างเช่นยอนฮับของเกาหลี เขาเหมือนทวิตเอ็กเร็วมากนะข่าวปุ๊บปั๊บเนี่ยคนทั้งประเทศจะรู้เพราะว่าสังคมเกาหลีใต้เป็นสังคมที่เตรียมพร้อมรับมือกับสภาวะสงครามตลอดเวลา
ฮะครับ
ดังนั้นประเด็นอะไรลักษณะนี้เขาจะถือว่ามัน
อืม
sensitive แล้วตอนนี้เป็นข่าวแรงอันดับหนึ่ง นะครับดังนั้นผมว่าแนวทางการแก้ปัญหาสแกมเมอร์เนี่ยของรัฐบาลเนี่ยก็คงว่าในสัปดาห์หน้าจะมีความชัดเจนหรือแนวทางว่าจะทำอะไรมากขึ้นนะครับ
ครับ อืม
ประมาณนี้ครับว่าทำไม
อืม
มันบอลเข้ามาแล้วเนี่ยแล้วคงจะนั่นแล้ววันที่ประชุมสุดยอดผู้นำเอเปก30
ฮะ
ตุลาแล้ว1 พฤศจิกาหรืออะไรประมาณนี้นะครับช่วงนี้ 2-3 วัน 30 1เนี่ย
อืม
ก็ไทยก็คงได้คงมี schedule ที่พบโดยกับในวงรอบวงนอกเนี่ยกับผู้นำเกาหลีใต้ก็คงเอาเรื่องประเด็นสแกมเมอร์เนี่ย
อืม
ครับ
และความประสานการร่วมมือเอาไปหารือด้วยเช่นกันครับ
อืมอันนี้บางคนก็บอกว่าไอ้ที่เราขยับช้าเนี่ยฝ่ายค้านเองก็บอกว่าทำไมขยับช้าหรือในแง่บางนักวิเคราะห์เหตุการณ์ทั้งหลายก็จะบอกว่าหรือว่ากลัวว่ามันจะไปพันกับนักการเมืองที่อยู่ในรัฐบาลก็เลยดูจะไม่ค่อยขยับเท่าที่ควรอาจารย์มองเรื่องนี้ไง
อืม อืม
มันเป็นทางที่ทุกคนทิศทางอย่างนั้นครับก็ตรงไปตรงมาครับก็ว่าคือหนึ่งฝ่ายการเมืองเนี่ยถ้ามันไม่มีความชัดเจนแล้วตัวที่ถูกพาดพิงถูกโยงถึงเนี่ยที่ผ่านมาปฏิกิริยาเนี่ยการที่จะช่วยร่วมกันตรวจสอบ
อืม
ให้ความร่วมมือเนี่ยมันเลยขยับความเชื่อคนมันไปไม่พ้นตรงนั้นนึกออกไหมครับ
อืมอืม
ว่าเอ๊ะทำไม ตัวนายกอึดอัดเกรงใจใครหรือเปล่าซึ่งผมคิดว่าตัวบุคคลที่ถูกกล่าวหาหรือพรรคการเมืองที่ถูกเชื่อมโยงเนี่ยจะต้องทำความอธิบายหาหลักฐานหรือมีเส้นระยะห่างขีดให้เห็นเลยว่าเฮ้ยไอ้คนที่ถูกกล่าวหาเนี่ยที่มันบินหนีไปต่างประเทศเนี่ยนะ
อืม อืม
นายเบนนายอะไรเนี่ยคือโอเคความรู้จักกันได้แต่ไม่ได้เกี่ยวข้องเชื่อมโยงก็ต้องชี้ให้เห็นนะฮะคือถ้าปล่อยไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วประกอบกับว่ารัฐบาลไม่ได้ขับเคลื่อนอย่างจริงจังหรือตั้ง
ครับ
อืม
คณะกรรมการเพียงแบบทอดเวลาอย่างเงี้ยผมคิดว่าผู้คนมันไม่
อืม
happy นะคืออย่างนี้คือมันเป็นโจทย์ท้าทายที่มาแทรกใหม่ คือเราต้องยอมรับสแกมเมอร์เนี่ยมันคือท่อน้ำเลี้ยงกัมพูชา 60% นะครับ
อืม
ครับ
ถ้าตัดได้เนี่ยมันหายไปเลยนะ
อืม
อืม
คือไอ้การล้อมรั้วการวางยุทธศาสตร์เนี่ยมันก็อาจจะแค่ส่งผลกระทบกับคนที่ค้าขายชายแดนตัวเล็กตัวน้อยการเข้าออกคือจะจัดการเรื่องไอ้การค้ามนุษย์เข้าไอ้ช่องทางธรรมชาติที่ผ่านมาก็เลยยากลำบากขึ้นมันอาจจะได้แค่ส่วนหนึ่ง
อืม
แต่เราก็คือว่าเราพยายามต้องตัดวงจรตัวนี้แล้วก็พยายามเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องจัดการให้มัน พูดง่ายว่ากัมพูชาเรื่องภัยคุกคามสแกมเมอร์เป็นภัยคุกคามให้มันสิ้นสภาพ
ครับ
เพราะอย่างนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่า
ฮะ
จำเรื่องการประชุมสุดยอดผู้นำ GBC ที่เกาะกงได้ไหมครับกลาโหมไทยกับ
อ่า
ครับ
กัมพูชาเนี่ยประเด็นหนึ่งที่ฝ่ายกลาโหมของเราเนี่ยนะเอาประเด็นเรื่องสแกมเมอร์ซึ่งมันอยู่ใน4ข้ออยู่แล้วแต่ว่าสแกมเมอร์คือการร้องเรียนของ
มันมีสี่ข้ออ่า
ใช่แต่ของคือข้อมูลผู้ได้รับผลกระทบหรือการสูญหายของคนเกาหลีใต้ เอาเข้าที่ประชุม นะครับ คือเกาหลีเขาก็ติดต่อทางไทยมาแหละเราก็รับความทราบข้อมูลมาเนี่ย คุณรัชพลคุณสุปันเชื่อไหม คือเอาเรื่องนี้ไปเข้าบรรจุที่ประชุมเขมรบอกว่าเฮ้ยถ้าเอาเรื่องนี้เข้าไม่ต้องมาคุยกันเรื่องอื่นไม่ต้องประชุมอ้าว
ฮะครับ
มันเท่ากับเชื่อมโยงให้เห็นได้ชัดว่ากัมพูชาเนี่ย
อ๋อเหรอ
อืม
สัมพันธ์เกี่ยวข้องรับผิดชอบดูแลสแกมเมอร์อย่างจริงจังเป็นผู้อุปถัมภ์หรือได้เงินจากพวกนี้
ครับ
คือเขาก็อาจจะ
อืม
ฮะ
เขามองว่าเรื่องเกาหลีใต้ให้มาคุยกับเขาเองไทยไม่เกี่ยวถ้าเราจะคุยเรื่อง
อืม
อืม
ของเราในสี่ข้อก็คุยเฉพาะในวงของเราไม่เอาเรื่องชาติอื่นมาปนเห็นไหม
อืม อืม
ดูเล่ห์เหลี่ยมของเขาสิซึ่ง
อืม
เราพอเรื่องตรงนี้มันเกิดขึ้นผมเอามาขยายว่าตอนนั้นถ้าพูดไปก็ไม่มีใครเชื่อนึกออกไหมครับแต่ว่าผลมัน
อืม
ครับ
เกี่ยวข้องสืบหลังตามมาเนี่ยว่าอ๋อไอ้เรื่องสแกมเมอร์เกาหลีใต้เนี่ย เกาหลีใต้ก็พยายามทำทุกช่องทางแต่เขมรเล่นตีวงนะครับตีวนวิ่งวนนะครับตีกันเชียงหนีไม่เอามา
อืมอืม
ครับ
พูดแม่เลยคือถ้าไม่เขาเขย่าเนี่ยผมก็จะไม่มีจังหวะที่จะมาอธิบายว่าเราก็มีพยายามจะพูดคุยกับเขาแล้วเขาก็เล่นแง่อย่างนี้ตลอดแต่ตรงนี้มันก็คือความจริงที่ชัดเจนว่า ประจานให้เห็นน่ะว่าเขมรเนี่ยที่ผ่านมาไม่ได้มีความจริงใจอะไรเลยที่จะแก้ปัญหาเรื่องสแกมเมอร์อย่างจริงจังคือ
อืม อืม
เนี่ยที่มาเจอ ให้เกาหลีใต้มาเข้าพบเนี่ยคุณมาเน่ผมว่าไม่แน่ใจรับปากส่งเดชหรือไม่ก็ประเภทว่าจะคลิปมา คนสองคนหรือช่วยเฉพาะคนเกาหลีใต้ส่วนคนชาติอื่นก็มาขอเป็นเคสเคสใหม่มอง
อืม
แนวทางการทำงานสไตล์เขมรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
ครับ
อืม ทีนี้ ตอนนี้ถ้าดูความเคลื่อนไหวของฝั่งกัมพูชาเนี่ยพอโดนโลกล้อมแบบนี้แล้วก็โดนรุกในเรื่องของสแกมเมอร์หนักๆเนี่ยก็มีปฏิบัติการเหมือนจัดฉากนะอาจารย์ก็มีการทลายแก๊งสแกมเมอร์ในประเทศตัวเองขณะเดียวกันเนี่ยไอ้ข่าวที่น่าเป็นห่วงก็คือว่า
ครับ
ก็มีการออกข่าวทำนองว่ากำลังจะเคลื่อนพลมาชายแดนหนองจานเพราะว่าบอกว่าอ้างว่าฝ่ายความมั่นคงเรากองทัพเราไปลุยพื้นที่เพราะนั้นก็ถือว่าขัดไอ้ข้อตกลงสันติภาพที่เซ็นกันไปอันนี้อาจารย์มองไง
น่า อืม
เบี่ยงประเด็นไหมเพื่อที่จะ
ผมคิดว่า มันเบี่ยงเบนกับ คือเรื่องหนองจานหนองยาแก้วในหลักฐานชั้นที่สุดอะยังไงเขมรก็บีบเขมรไม่มีอะไรไปสู้อยู่แล้วแต่เป็นการจิตวิทยาเพื่อบอกว่าในให้คนในประเทศเขารู้สึกว่ารัฐบาลคุณมาเน็ตไม่ได้เพลี่ยงพล้ำก็พยายามยันสุดกำลังหรือว่าตัวเองเป็นเหยื่อเป็นถูกรังแกเงี้ยนะครับคือถ้าเราเปิดไอ้สารคดีแคมป์511นะครับหรือก็เพจไปอย่างทั่ว
อืม
อ่าครับ
โลกเนี่ยที่กัมพูชาเข้าถึงได้เนี่ยเขาอาจจะเซ็นเซอร์พลเมืองเขาไม่ได้มาดูฝั่งไทยแต่ถ้าไปดูแพลตฟอร์มอื่นเรายิงเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยความจริงเขาก็ค่อยรู้นะครับว่าจะเป็นยังไงนั่นก็คือเราต้องดึงพลเมืองกัมพูชานะมาเป็นพวกมาให้เกิดความเข้าใจนะครับเราไม่ได้เป็นศัตรูกันระหว่างสองพลเมืองนะครับตามที่คุณเซนว่า100
อืม
ปีอะไรจะตั้งทางลงวางรั้วเนี่ยกัมพูชาก็อยู่ด้วยใช่สิตัวเองตายก่อนนะใช่ไหมแต่พลเมือง
ฮะ
อืม
สองประเทศไม่ควรจะมาเกลียดชังกันใช่ไหมไม่ควรจะเจอหว่านเมล็ดเชื้อแห่งความเกลียดชังทิ้งไว้อย่างเงี้ยมันไม่ใช่ดังนั้นผมคิดว่าในเรื่องปฏิบัติการ
อืม
I.O. จิตวิทยาอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ต้องทำหน้าที่นะครับเอาความจริงไปขยาย ผมว่ากัมพูชาจะเบี่ยงเบนประเด็นสิ่งที่เรา
ครับ
concern คือพื้นที่ในอีสานใต้ที่ต้องเผชิญหน้าต่อหน้าเพราะกัมพูชาเสริมกำลังตลอดเวลานะครับคือไม่บรรลุหรือไม่ทำตามข้อตกลงเงื่อนไขทั้ง1
อืม
ใน 4ข้อที่เราพูดตรงนั้นเลยว่าห้ามเสริมกำลัง นะครับ
ครับ
ถ้าบอกว่าไทยเสริมแบบเฮ้ยเราอยู่ในพื้นที่ที่ตั้งคือหน่วยปกติของเราอยู่แล้ว
อืม
นะครับแต่เขาเนี่ยมันเสริมมามันผิดปกติแล้วอย่าลืมนะเขมรเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวเราจะมีหลักฐานมีโอกาสคุยกันเรื่อง gut landing นะครับที่ว่าการที่รัฐยึดครอง
อืม
ไล่ประชาชนพื้นที่ด้วยความไม่เป็นธรรมแล้วเอาที่ต่างๆเนี่ยนะครับไปให้พวกบริษัทข้ามชาติพวกจีนเทาเนี่ยคุณรู้ไหมว่าไอ้คนที่ถูกยึดไล่ที่ก็คือพวกชาวบ้านที่เป็นเขมรแดงเดิม
ครับ
นะฮะนี่ก็เป็นกลยุทธ์อย่างนึงแล้วก็ปล่อยเข้าไปอยู่ตามยถากรรมไปไล่ไปอยู่ชายแดนเนี่ยไล่ตรง
ฮะ
อืม
พวกที่ ไล่ขับไล่เหมือนว่าจะสร้างคาสิโน entertainment complex อะไรของเขาแต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นศูนย์บัญชาการสแกมเมอร์ที่ใหญ่มาก
อืมอืม อืม
ดังนั้นที่เขาจะไป
อืม
ลุยจับมันก็ได้แค่คนแต่ไอ้เครื่องปฏิบัติการอะไรต่างๆ
อืม
machine หรือกลจักรอะไรเงี้ยมันไม่ได้ทำลายมันไม่มีภาพตรงนั้น
อืม
แต่เนี่ยนี่คือเล่ของ
อืม
ครับ
กัมพูชาเอาเฉพาะคนช่วยแต่คนนะหรือจับเป็นเรื่องเป็นราวหรือไม่เราไม่รู้แต่เรื่องเครื่องอุปกรณ์เนี่ยไม่มีการยึดหรือการทำลายไม่เห็นมีภาพอย่างนั้นมันจะไม่มีหรอกครับเขาจะไม่โชว์ภาพมันได้เลยนะครับ
อืม อืมอืมก็มีข่าวอาจารย์บอกว่าคนน่ะจับออกมาจริงหรือปล่อยตัวออกมาจริงแต่ไอ้เครื่องไม้เครื่องมือที่อาจารย์ว่าเนี่ย
ครับ อาจารย์
เหมือนเดิมใช่
มันก็ย้าย ไปที่อื่นซึ่งตอนนี้มีข่าวว่าย้ายไปตามแนวชายแดนทางฝั่งเวียดนามจะไปหลอกคนเวียดนามให้เข้ามา
ใช่ ใช่ คือตอนนั้นก็คือเป็นจุดบัญชาการที่ใหญ่ที่สุดครับคุณรัชพลที่หน่วยความมั่นคงเขาก็บอกนะครับคือหน่วยอะไรต่างๆข่าวกรองเขาก็บอกว่ามันอยู่ฝั่งตรงชายแดนไปทางเวียดนามแล้วมันหนีไปทางนั้นจริงๆนะครับอันนั้นก็ต้องแจ้งข้อมูลกับเวียดนามผมก็
อืม อืม
คือพูดว่าเราเวลาที่ประเทศไทยเราเนี่ยนะทีมไทยแลนด์หรือการประชุมระดับอาเซียนเนี่ยก็ต้องเอาข้อมูลเดี๋ยวนี้ต้องกล้าพูดนะครับเพราะว่าอย่างการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนที่ทรัมป์จะมาเนี่ยเราก็ต้องมอง
นะ
worst scenario ไว้ก่อนนะครับเราจะไม่ยอมลงนามจนกว่าว่ากัมพูชาจะแสดงให้เห็นว่าทั้ง4ข้อนะครับอย่างสมมติว่าจะลงนามให้บ้านหนองจานบ้านหนองแยกแก้วหรือไม่อะไรร่วมกันเก็บทุ่นอาวุธอะไรเงี้ยมันต้องทำแต่ถ้าบอกว่าเฮ้ยบีบให้เราทำเงี้ยผมว่า
อืม
รัฐบาลจะเดือดร้อนรัฐบาลจะกลับเมืองไทยไม่ได้นะคุณรัชพล
ครับ
ฮะ
คุณพัฒน์พงศ์
ฮะ
นะครับ
ฮะ
ครับ
ฮะฮะอ่า
อาจารย์ครับ ในกรณีการแก้ปัญหาไทยกัมพูชาเนี่ยตอนนี้เราจะเห็นว่ากัมพูชาก็ดูเหมือนว่าจะโดนโลกล้อมแต่ว่าถ้าเรามองกลับมาในประเทศไทยตอนนี้เด็กดูเหมือนว่าทางทหารฝ่ายความมั่นคงและก็รัฐบาลเนี่ยจะพูดเป็นเสียงสำเนียงเดียวกันแล้วแต่ว่าภาคประชาสังคมในบ้านเราเนี่ยยังพูดกันคนละภาษาแล้วก็ดูเหมือนว่าจะเป็นจุดอ่อนให้กัมพูชาเขาหยิบมาขยายความทางออกมันควรจะเป็นยังไงอาจารย์ครับ
ครับ ครับ คืออย่างนี้ครับว่าบางครั้งเนี่ยอินฟลูเอนเซอร์หรือผู้ที่มีจิตอาสารักชาติผมว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่ไม่ควรไปขีดเส้นหรือชี้นำให้กองทัพหรือฝ่ายการเมืองจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้บางครั้งต้องขอความร่วมมือกันนะครับอันนี้คือในสิ่งที่เห็นว่าไปกดดันหรือไปบีบท่าทีห้ามอย่างนั้นต้องอย่างนี้วันนี้ต้องจัดการอย่างเงี้ยก็ขอให้เชื่อมั่นว่าเอ้ยไอ้เรื่องบางยุทธวิธีนะครับก็ขอให้ใจเย็นๆนะครับส่วนเรื่องการแลกเปลี่ยนโลกเสรีโลกประชาธิปไตยเรื่องหลักการเรื่องจุดยืนเราเข้าใจได้แต่ไม่ควรจะมีผลต่อการไปบีบบังคับเรื่องกลยุทธ์หรือแนวทางการดำเนินการแก้ปัญหาเรื่องชายแดนเอาละมีส่วนร่วมได้เช่นอาจจะมีส่วนร่วมการบริจาคการสร้างกำแพงหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับอันนี้ดีเลยครับนะครับแต่เรื่องบางเรื่องวันนี้ต้องเข้านะถ้าไม่เข้าเดี๋ยวประชาชนนำเองไอ้เงี้ยต้องระมัดระวังครับนะฮะ